สวัสดีค่ะ สวัสดีบุคลากรโรงพยาบาลทุ่งยางแดงทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ถึงคิวการลงทะเบียนการแจ้งซ่อมต่างๆแล้วนะคะ ซึ่งแอดมินขออธิบายก่อนว่าการลงทะเบียนการแจ้งซ่อมเนี่ยในระบบ ANT Manage ของเราเนี่ยนะคะ มันจะมีตั้งสามเมนู ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงทั่วไป ซ่อมศูนย์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ซ่อมเครื่องมือแพทย์ แต่ว่าวันนี้เนี่ยแอดมินจะขอยกตัวอย่างแค่การแจ้งซ่อมบำรุงทั่วไป ส่วนการซ่อมของศูนย์คอม แล้วก็เครื่องมือแพทย์เนี่ยเดี๋ยวจะ ทุกท่านก็รอคลิปต่อไปได้เลยนะคะะขั้นตอนแรกค่ะ ให้เรากรอก username ค่ะ แล้วก็ password ตามที่ได้ลงทะเบียนไว้กับทางทีม ไอ ที ค่ะ กรอก username password เสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกตรงปุ่มโอเคเพื่อรันเข้าสู่ระบบค่ะ การลงทะเบียนการแจ้งซ่อมนะคะ เราจะต้องใช้เมนูระบบการซ่อมเมนูจะอยู่ตรงนี้ ตามที่ลูกศรสีแดงชี้เลยค่ะ ใครเจอแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ วันนี้แอดมินจะขอยกตัวอย่างว่าแอดมินจะส่งซ่อมเก้าอี้เนาะ เพราะว่าล้อหมุนซ่อมเอ่อล้อหมุนของล้อหมุนเก้าอี้ของแอดมินเนี่ยมันหลุดไป เพราะฉะนั้นแอดมินก็ต้องใช้เมนูแจ้งซ่อมบำรุงค่ะ จะเป็นเมนูตัวแรกเลย คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ระบบก็พาเรามาสู่หน้าจอทะเบียนแจ้งซ่อมฝ่ายซ่อมบำรุงเนาะ สังเกตว่าวันนี้เนี่ยมีการแจ้งซ่อมมาแล้วของอ่าฝั่งแพทย์แผนไทยนะคะ แต่ว่าของแอดมินเนี่ยแอดมินจะส่งซ่อมใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นแอดมินก็จะต้องออกใบแจ้งซ่อมใหม่ ซึ่งเมนูจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เมนูจะเป็นตัวล่างสุดอยู่มุมซ้ายของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ตามที่ลูกศรชี้มาเลยค่ะ ใครกดใครหาเจอแล้วเนาะ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะโชว์หน้าจอบันทึกการแจ้งงานค่ะ ซึ่งแอดมินขอแจ้งก่อนว่าครุภัณฑ์ของใครมีเลขครุภัณฑ์อยู่ ก็สามารถกรอกโดยการคลิกตรงปุ่มตรงนี้ที่มีจุดสี่จุดคลิกเข้าไป แล้วก็ใส่เลขครุภัณฑ์ของเราได้เลย มันก็จะโชว์เครื่องมือต่างๆ ว่าครุภัณฑ์ต่างๆ มันก็จะโชว์ขึ้นมาเลย แต่ในกรณีที่ครุภัณฑ์ของคุณอย่างเก้าอี้ของแอดมินวันนี้เนี่ยไม่มีเลขครุภัณฑ์ ฉะนั้นประเภทการซ่อมตรงนี้เนี่ยแอดมินก็จะเลือกซ่อมทั่วไป เห็นไหมคะว่า เลขครุภัณฑ์ต่างๆ ข้อมูลตรงนี้ก็จะหายไป เราแค่แจ้งถึงปัญหา แล้วก็อุปกรณ์ที่มาค่ะ แอดมินก็จะใส่นะคะ ล้อหมุน เก้าอี้ หลุด อย่าลืมดูภาษาด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่ส่งมาด้วย ก็ต้องเป็นเก้าอี้ค่ะ แจ้งซ่อมหน่วยงานก็ต้องเป็นงานซ่อมบำรุง อย่าลืมมาเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประเภทการซ่อมต้องเป็นซ่อมทั่วไปค่ะ ความเร่งด่วน ตอนนี้ก็แอดมินไม่มีเก้าอี้ใช้ แอดมินต้องกด ฉุกเฉินค่ะ มากรอกข้อมูลตรงผู้ประสานงาน แอดมินประสานงานเอง ก็ใส่ชื่อแอดมินเองค่ะ หน่วยงานที่แจ้ง ศูนย์คอมพิวเตอร์ค่ะ นี่คือหน่วยงานของแอดมิน ที่สำคัญสุดนะคะ อย่าลืมแจ้ง ติ๊กตรงแจ้งเข้ากลุ่ม ไลน์ Notify ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ ในกรณีที่มีเลขครุภัณฑ์เราก็อย่าลืมติ๊กตรงซ่อมครุภัณฑ์ค่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะว่าก็สมมุติว่าเก้าอี้ของแอดมินเนี่ยมีเลขครุภัณฑ์แต่ว่าแอดมินจำไม่ได้เพราะว่าเลขมันเลือนลาง ก็ให้เราใช้ search เอา โดยพิมพ์คำว่าเก้าอี้ นี่ แล้วก็เลือกเอาได้เลยค่ะ ตัวไหนที่มันตรงกับเรา หลังจากที่เราคลิกมาแล้วเนี่ยสังเกตว่าข้อมูลต่างๆมันจะขึ้นมาเลยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นชื่อครุภัณฑ์หน่วยงานรวมถึงวันจัดซื้อ แล้วก็อายุการใช้งาน ข้อมูลทั้งหมดก็จะขึ้นมาครบแล้ว หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่ข้อมูลขึ้นมาครบแล้ว เราก็สามารถกดบันทึกได้เลย แต่แอดมินขอย้อนไปที่ของแอดมินก่อนนะคะ เพราะว่าเก้าอี้แอดมินเนี่ยไม่มีเลขครุภัณฑ์ เราก็จะต้องติ๊กตรงซ่อมทั่วไป หลังจากที่เราตรวจสอบข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้ว คลิกบันทึกได้เลยค่ะ อ่า สังเกตว่ามันมี pop-up ขึ้นมาว่ายังไม่กรอกประเภทการแจ้ง ประเภทการแจ้งจะอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งขวามือเรา ไปติ๊กก่อน แอดมินก็เป็นการซ่อมบำรุงทั่วไปค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกค่ะ หลังจากกดบันทึกนะคะ สังเกตว่าเห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นข้อมูลของแอดมินขึ้นมาว่าวันนี้แอดมินมีการซ่อม ซ่อม ซ่อมส่งเก้าอี้ค่ะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ก็จะถูกส่งไปยังช่างในกลุ่มไลน์ช่างของเรา เพียงแค่นี้การส่งซ่อมฝ่ายซ่อมบำรุงทั่วไปก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณท่านบุคลากร